เธอ
เออ
เธอคิดจั่งใดกับพวกสหายสายต้มทั้งหลายแหล่
ถ่ายแล้วบ่เนี่ย
อืม
เรื่องพลังใบว่าติ
แม่น
บ่อยากเว้าหลายดอก บางเทื่อไอ้กินน่ะกินได้อยู่เดะ แต่ก็จกแน่เนาะบางเทื่อน่ะมันออกผู้เดียวมันก็บ่ไหว เทื่อสองเทื่อนี่ได้เดะคือไอ้เราบ่ติดใจ สามสี่เทื่อเข้ามันบ่แม่นแล้วมันเริ่มบ่แม่นแล้วมันเริ่มเป็นนิสัยแล้วนะ บ่ได้ว่าสหายกันดอก ยินดีต้อนรับเสมอ พู้นไฟก็ร้อนน่ะเบิ่งไฟอะ เออ อันนี้เตาเล็กเดะนี่บางเทื่อใส่หม้อใหญ่นี่เดะ เออ กินได้เข้ามา ต้มไปมื้อนี้ต้มไปเลยทาง
น้ำอิหยังนั่น
ฮะ นี่แหละน้ำต้มเรานี่แหละน้ำถัง น้ำ
แล้วเป็นหยังก็ต้องย่องใส่หม้อนึ่ง
ก็ มันแล้วแต่คน แบบว่าผู้ใดใส่หม้อหยัง แต่หม้อนี่เราสิบอกไว้เลยแฮ่งดำนี่แฮ่งอร่อยเบิ่งแก้วเด้อเอาแก้วแก้วนี่ เนี่ยเบิ่งแก้วนี่
บ่แนวกรองอยู่ไสบัดแนวกรอง
บ่ถามแนวกรองอยู่ข้างในเออเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งแนวกรอง สายนี่เขารู้กันแฮ่งดำนี่แฮ่งแบบว่ามันได้อรรถรสนะ บ่อยากเว้า มาอิหยังเกาะสหายนั่นบ่
อืม
สหายสายตูด กินน่ะกินได้ข้อยบ่ได้ว่าดอก แต่ก็ถือมานำแหน่เล็กๆน้อยๆอะ ข้อยก็ขอนางพญาข้อยคือกันแหมข้อยก็ถืกร้ายคือกันแหม โอ้
กินมันได้อิหยัง
กินมันได้หยังบ่ กินมันเพลินมันดีกว่าพวกไอ้มึนเมา แล้วก็อีกอย่างอะนอนหลับดีแล้วก็เฮ็ดงานขยัน
หึเดี๋ยว
หือ
นอนหลับดีแนวใด
ก็นอนหลับดี
เบิดมื้อบ่นอนจักเทื่อ
อ้าวอันนั้นมันแล้วแต่เราสิจินตนาการเอาซุว่าเรากินให้มันดีดมันก็ดีดถ้าเรากินให้มันนอนมันก็นอนแต่กินให้มันเนี่ย มันก็ขยันจั่งซี้เดะมันโดน
หือ
สายนี้เขารู้กันบ่ต้องห่วง
เดือนหนึ่งพ้อเที่ยหนึ่งก็เว้าคือเนาะ
เฮ้ย บางเทื่อเราเฮ็ดงานเมื่อยเราก็นี่
บ่
นี่ปึ๊บ
อิหยังล้างมือใส่แล้วก็เอาต้มบ่
ก็มือเราสะอาดแล้วเราล้างเรียบร้อยแล้วบ่เป็นหยังเรากินผู้เดียว
ติ บ่
เราบ่ได้เอิ้นผู้ใดมากินนำ นี่เราก็ตวงเอานี่ มันสิมี การตวงของเราอะเรารู้อยู่แล้วเพราะเราต้มทุกมื้อ เราบ่ได้ต้มแค่มื้อสองมื้อ ก็สิปรุงเด้อบัดนี้ก็สิเข้ามาก็เข้ามาเด้อ เดี๋ยวสิลงคลิปไปก็เข้ามาเด้อ ถ้าบ่โดน น้ำบกจักขอหนึ่งก็พอ ถิ้มไว้ปึ๊บเนี่ยจั่งใด นั่งท่าแนมเบิ่งทาง บ่ได้แนมเบิ่งคนมาเดะย้านแต่คนมา ได้ยินเสียงรถมานี่ข้อยฟ้าวปลงหม้อแล่นหนีเลยเดะนี่ ตอนนี้ล่ะมันบ่ยากดอก นั่นล่ะฝากคือเก่าล่ะครับ สหายสายตูด กินน่ะกินได้เทื่อสองเทื่อ สามสี่เทื่อเข้านี่มันบ่แม่นแล้วมันเริ่มติดนิสัยแล้ว ไอ้ข้อยอะ เฮ็ดให้ได้ ต้มให้ได้ แต่ก็ต้องคือว่านั่นล่ะมันหลายเทื่อข้อยบ่อยากเว้าหลาย
ไปเอาแน่นมาให้เบิ่ง
เอาหยัง
แนวกรองน่ะ
แนวกรองเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ท่า
เอ้ย ประสาใบไม้ก็จั่งแม่นมีอิทธิฤทธิ์เนาะ หัวก็เคยพ้อนี่ล่ะ เกิดมาใหญ่มาก็ได้ มีฮอดต้มใบไม้ นาย บ่ได้กินนี่โอ้ยบ่เป็นตาอยู่ โอ้มีหางนกพร้อมกินอยู่บ่
เออมันบินมาว่าหั่น
นี่
ไปพร้อมบ่
อุ๊ยเหี้ย
พร้อมบ่
เออ
นี่จั่งใด
แต่ก่อนสีหยัง
โอ้ปีสองปีแล้วดินี่
ก็บ่ซื้อใหม่
บ่มัน ซื้อใหม่มันซื้อได้อยู่
20 บาท
มันบ่แซ่บ โอ้ยหอมหอมกลิ่นเขียวนี่ นี่ของคู่กันนี่
หอมหยังแหล่ปื้อๆอยู่
เออ นี่แหละ
แก้วน้ำมันดำขลืออยู่
แฮ่งดำแฮ่งดีบ่ขัดนี่มันขัดออกอยู่เดะบ่ขัด
บ่แม่นบ่ล้างบ่
สะท้อนแสงอยู่บ่
อืม
นั่นล่ะบ่มีคลิปลงถ่ายให้เบิ่งซื่อ สหายสายตูดต้มมาเด้อมื้อนี้เบิ่ง นี่ อีกบ่โดนเด้อก็เดือด เข้าก็เข้ามาถือก็ถือมานำ แค่นี้แหละ โคตรตึง